อ้าวค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าของวันจันทร์ที่ 23 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 23 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 เว้าเรื่อง 67 ว่าหั่น แม่ครัวออกเซียนมดหาดใหญ่ อันยังเฮ็ดเลข 67 อยู่แหมพี่น้อง ผิดสามงวด โอ้ ผิดสามอันเทื่อละเด้ รอบนี้บ่ฮอด 68 จักเทื่อเนาะพี่น้อง ขอแก้ข่าวหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 68 ดิบัดเนาะ <laughs> ขอแก้ข่าวจักหน่อยแหน่ เมื่อกี้นี่ก็ยังเฮ็ด 67 อยู่ บ่ฮอด 68 จักเทื่อดอก บ่เฒ่าดอกก็สิว่าเด้เนาะ <laughs> เอ้า คลิปนี้มาเบิ่งของไผพี่น้อง คนสารคาม งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขลับกองสลากก็หลุด อ่ะ หลุดเฮากะขอโทษขออภัย บ่เป็นหยัง หลุดแล้วเฮากะสู้กันใหม่เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ย่อมมีเข้ามีหลุดมีออก มื้อนี้หลุดมื้อหน้าเข้า งวดนี้หลุดงวดหน้าเข้าพี่น้อง สำหรับสูตรคำนวณ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับแม่ครัวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครัว ยามเช้าครับ สวัสดียามเช้า วันพระ
ค่ะ วันพระ 8 ค่ำ ค่ะ วันนี้ค่ะ
ครับ
ผู้ใดได้ไปทำบุญก็สำบายใจเนาะ วันนี้แม่ครัวไม่ได้ไปทำเลยค่ะ
ครับ วันพระไม่มีหนเดียวหรอกแม่ครัว
<laughs>
ไม่มีหนเดียวหรอก
ค่ะ เพราะว่าวันพระแม่ครัวเดินทางมาที่อยุธยา
ผมเชื่อว่าหวยลาววันนี้มันเป็นวันพระ ผมเชื่อว่า 8 มาแน่นอนแหละ เชื่อผมว่าแม่ครัว
8 มาแน่นอนเหรอ
ครับ ความเป็นวันพระครับนะ 8 มาแน่นอน เชื่อผมเถอะ หวยลาวนะ
เออ ของอาจารย์
หวยลาวนั่นแหละ
ค่ะ ของอาจารย์สารคาม แม่ครัวลงไปแล้วเด้อ หวยลาวค่ะ
ครับ 83 84 85 จัดเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
คือผมชอบเลย 8 แล้ว วันจันทร์นะ
ค่ะ เอาวันนี้แม่ครัวมาตามรัฐบาลไทยเนาะอาจารย์
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
งวดที่
ได้เลย คงจะไม่ผิดหวังหรอก
ค่ะ
เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็หลุดไปเนาะ อ่ะ หลุด งวดนี้หลุด งวดหน้า
ครับ หลุด
เดิน
แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ หลุดไม่เป็นไร งวดนี้หลุด งวดหน้า เดี๋ยวมันก็เดินเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไปจนกองสลากเขาหยุดออกแล้ว ผมจึงจะไม่หยุดเล่น
<laughs> มกราคม
กองสลากหยุดเล่นเมื่อไหร่ผมจะหยุดเล่น แต่กองสลากออกตลอดปี ผมก็เล่นไปตลอดปีแหละหวยอะ
เมื่อกี้นี่แม่ครัวลงเซียนมดหาดใหญ่ไป เฮ็ด พ.ศ. 67 โอ้ย ผิดเบิดปีเบิดชาติเลย ลืมค่ะว่าวันที่ 2 มันต้องเป็น พ.ศ. 68 เนาะอาจารย์
ครับ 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 มันเป็น
แม่ครัวแจ้ข่าวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวแจ้ข่าวแล้ว ของ
ครับ เซียน ครับ มด ไม่เป็นไรครับ มันบ่แก้ยากคือแนวอื่นนะครับ แก้เลข แก้เลขสิแก้ง่ายๆ ครับ
คนสารคามเนาะ
ครับ คนสารคามให้หวยเด็ดต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า คงจะเฮๆ ไปตามกันแหละครับ
ค่ะ
ผมวิ่งอีกตัวเดียวครับ ผมท้าทายครับ ตัวเดียวคือเอา ผมชอบท้าทายตัว แต่ว่า
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงให้แม่ครัวเขียน
ชอบท้าทายผม
วิ่งบนหรือว่าวิ่งล่างคะ หรือว่าวิ่งบนล่าง
เอาบน เอาตัวเดียวครับ 7 เลย แต่บนล่างครับ
อ๋อ
ผมชอบท้าทาย
น่าสนใจอยู่ได้ วิ่งตัวเดียว วิ่งบนล่าง
<laughs>
7 ตัวเดียว
เอาตัวเดียวเลยวิ่ง
เน้น เน้น 7 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ครับ ครับ
มาแฮงขนาดเด้ออาจารย์ 7 รอบนี้
โอ้ เลขมาแฮงก็ขอให้จับถูกก็พอ
ค่ะ
มาแฮงแต่จับไม่ถูกเดี๋ยวมัน
<laughs>
ได้ถูกอะ
จับคู่เลยค่ะ
เอาครับ จับคู่ครับ จับคู่ได้เลยครับ จับคู่ก็ 17 ครับผม
17 ค่ะ
แล้วก็ 47 ครับผม
47 ค่ะ
27 ครับผม
27 ค่ะ
แล้วก็ 14 ครับผม 14 ครับ
14 ค่ะ
16 ครับผม
16 ค่ะ
นี่แหละครับ ตัวสำคัญเลย
อ๋อ ตัวที่ 16 เนี่ยบอกอาจารย์
หนึ่ง แต่ส่วนมากผมจะชอบ 7 แหละครับ เพราะผมวิ่ง 7 แล้วผมชอบ 7 7 ติดเลยแหละ
ค่ะ
เพราะผมวิ่ง 7 อยู่แล้ว มันต้องมี 7 ติดแหละ
เน้นหนักที่ตัวไหนดีคะ
เน้นหนักก็ชอบ 17 กับ 47 ครับผม
17 กับ 47 เนาะ
ครับ เพราะผมชอบ 7 ผมชอบวิ่งตัวเดียวแหละ มันจริงจะวิ่งเร็วอะ วิ่งสองคนมันอาจจะไม่เร็ว
17 กับ 47 เนาะอาจารย์เนาะ ตัวเน้นตัว
ครับ รับรองว่าวิ่งไปถึงกองสลากแน่นอนแหละ 7 อะ
ค่ะ
บนล่างนะครับ บนล่างเลย ผมไม่กล้าฟันธงจะบนหรือล่างหรอก เอาบนล่างดีกว่า
ค่ะ บนล่างฟันไปแล้วค่ะ บนล่าง 17 กับ 47
เอาสามตัวบ่แม่ครัว เอาสามตัวบ่ครับ
จัดมาเลยค่ะ
สามตัวเอาชุดเดียวครับ
ค่ะ
ชุดเดียวเลยครับ ชุดเดียวเลย เอา 417 ครับ
อ๋อ 4 น่าจะมาที่หลักร้อยเนาะ
ครับ 417 ไม่โต๊ด ไม่โต๊ดก็เต็งเลย ตัวนี้เนี่ย ไม่โต๊ดก็เต็ง ไม่เต็งก็โต๊ดแหละ
ค่ะ
มาแน่นอนแหละ 417 อะ
ค่ะอาจารย์ ส่วน
เอาชุดเดียว
งวดนี้ไม่มีล่างเนาะ มี 7 ชุดเดียวเลยเนาะ
ครับ เอาแค่นั้นแหละครับ บนล่างแล้วชุดเดียวครับ มีทั้งหมดห้าชุดครับ
ค่ะ ทั้งหมดห้าชุด
มีครับ
แล้วก็สามตัวชุดเดียว
ครับ ครับ เอาชุดเดียวเหรอ เอาให้เป็นการถูกหวยต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ จัดรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวเลยเนาะอาจารย์
หวยผมรับรองว่าไม่มีวันรางวัลที่ 6 ก็แล้วกันนะ มีแต่รางวัลที่ 5 แหละครับ รางวัลที่ 6 คงจะไม่มีหรอก
<laughs> เลขลับกองฉลากมีไหมคะ
เอาตัวนี้แหละครับ ชุดนี้แหละ ผมคัดมา
อ๋อ
แน่นอนแล้ว
ชุด
นี่แหละ ตัวนี้ชุดเดียวกันเลยครับ ชุดเดียวกันเลยครับ
อยู่ในชุดเดียวกันของ 417 เป็นเลขลับกองฉลากเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อยู่ในชุดเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
ชุดที่มันจะออกวันที่ 2 แหละครับ ชุดนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ ขอเอฟซีครับ ช่วงปีใหม่นี้ขอเอฟซีของแม่ครัว ตลอดทั้งแม่ครัว ขอให้รวยๆ เฮงๆ มาปังทุกท่านทุกคนนะครับผม
ขอบคุณแทนเอฟซีด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรของอาจารย์ค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคนสารคามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาวังหันของเพิ่นหลุดเด้อ หลุดเฮาก็ว่าหลุด เดินเฮาก็ว่าเดินเนาะค่ะ คันเฮาว่า คันหลุดแล้วไปว่าเดิน พี่น้องเอฟซีเฮาก็สิเสียเงินนำ แต่พูดถึงว่าสูตรหวยแต่ละสูตร คันหลุดงวดนี้ งวดหน้าก็เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ครัวขออนุญาตเอาออก อ่ะ นี่ค่ะ สำหรับคนสารคามวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 คนสารคามเนาะค่ะ วิ่งบนล่าง 7 7 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มีหน่อยคู่มากค่ะ มี 17 47 27 14 16 เลขลับกองสลากมีมาให้เห็นทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีมาให้เห็นทุกงวดก็คือ 417 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา แม่ครัวขอแจ้ข่าวหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดเมื่อกี้นี่แม่ครัวลงคลิปของเซียนมดหาดใหญ่ไป แม่ครัวเฮ็ด 67 ผิดไปเนาะค่ะ ก็ต้องเป็น 68 อ่ะ เมื่อกี้นี่แม่ครัวลงเซียนมดหาดใหญ่ อัน เขียน 67 อีกแล้วพี่น้อง คันบ่ผิดก็บ่แม่นแม่ครัวเนาะ เขียน 67 อีกแล้ว แม่ครัวก็ขอแจ้ข่าวว่าให้มาเป็น 68 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แม่ครัวเขียนผิดก็ขอโทษขออภัย เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับวิ่งบนล่าง 7 เม็ดเดียว คนสารคาม จับคู่มี 17 47 27 14 16 แล้วก็เลขลับกองสลากก็คือ 417 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา ตัวเด่นตัวหนักเพิ่นให้สองคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 14 กับ 17 อ่ะ ขอบบุญขอบคุณคนสารคามที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ครัวสิจับคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวสิจับคู่ของไผ ผู้หวังดี แม่ครัวสิจับชุดล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิจับชุดล่างระหว่างสองชุด สามตัวมาหนึ่งตัวกับ สามตัวมาหนึ่งตัวกับหนึ่งตัวมาประกบกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับคนสารคามแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านไปจับสวยสลากกินแบ่งรัฐบาล คือลอตเตอรี่ออกได้สองมื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวใดติด 7 มักในใจจับเลยค่ะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ